โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ กันในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กับการทายกันวันต่อวันกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่ อ่า แต่ละคนนั้นจะเจอเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง วันอังคารนี้ จะมีเรื่องสานต่อจากเรื่องของ เมื่อวานที่เราเปิดไพ่กันหรือเปล่า ก็มาดูกันแล้วกันนะครับ ก็เราก็จะเหมือนเดิมเนาะ ก็คือการแยกกัน ว่าคนที่เกิดในแต่ละวัน วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ นั้นจะเจอกับ เรื่องราวแบบไหนกันบ้าง แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มดูกันมา เรามาเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อน คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นเรื่องราวที่อาจจะเป็นการแสดงถึงความจำกัดจำเขี่ยสักเล็กน้อยเนาะ ความจำกัดจำเขี่ยนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าเรามีเงิน แต่มันก็จะเป็นความรู้สึกของการใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้นี่มันแปลว่า มันมีความรู้สึกเสียดาย หรือว่ามีความหวงหรืออะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้นี่อาจจะเป็นวันที่เรียกได้ว่า มีเงินก็ เหมือนไม่มีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้นั้นก็ถ้าหลีกเลี่ยงเรื่องเกี่ยวกับการเงินได้ ก็จะทำให้เรานั้นลดทั้งความเครียดและก็ความทุกข์ จากเรื่องราวต่างๆที่จะเจอเจอได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเราจัดการอะไรกับมันไม่ได้ เป็นอัมพาตเรื่องการเงินในช่วงวันนี้นั่นเองเนาะ ต่อมา คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์นั้น สิ่งที่เจอเจอนั้นเป็นเรื่องที่อยู่ภายในจิตใจ จะถูกนำมา ตักมาตวงมาคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงกันต่อ หรือว่าพยายามจะหาทางออกของสิ่งที่ มันติดอยู่มานานแล้วอยู่ดีเราก็จะคิดเรื่องนั้นขึ้นมา หรือมีเหตุที่พาให้เรา จำเป็นจะต้องคิดไตร่ตรองในเรื่องนี้ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวัน อาทิตย์ เอ่อ คนที่เกิดวันจันทร์เนาะ คนที่เกิดวันจันทร์ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภายในจิตใจ อาจจะออกแอคชั่นอะไรไม่เยอะมี แต่ว่าถ้ามีคนมาพูดด้วยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเครียดเรานั้นคิดเยอะได้ ก็อันตรายไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ สิ่งที่สามารถจะหลบเลี่ยงหลีกหนีแก้ไขได้ก็คือ เราก็ต้องจัดการเรื่องนี้มันให้ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีช่วงเวลาบ่อยนักหรอกที่เรานั้นจะได้จัดการกับเรื่องราวเหล่านี้ แต่ถ้าเราเก็บมันซุกไว้ใต้พรม ครั้งหน้าที่เราจะต้องจัดการมันอีกครั้ง มันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นก็เอาชนะปัญหาของตัวเองด้วยความกล้าหาญให้ได้แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดในวันอังคารกัน คนที่เกิดวันอังคารนั้น อืม โอเค คนที่เกิดวันอังคารนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก อ่า ซึ่งแน่นอนว่าการเปิดได้ไพ่แบบนี้และเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความเสน่หาเข้าถึงตัวเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องราวดีๆมากกว่าเรื่องราวที่ชวนเสียหายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีคนมาชื่นชอบหรือว่ามีคนมาคุยด้วยในทางที่ดีๆหรืออะไรพวกนี้เนี่ย ก็อย่าไประแวดระวังระแวงอะไรเขา เพราะว่าเขาก็มาด้วยความจริงใจ หมายถึงในความชอบอะนะ ส่วนส่วนจุดประสงค์อื่นก็แยกแยกกันเป็นเรื่องๆไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารก็มีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาหาในช่วงวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีตักตวงไว้แล้วกันนะครับ ต่อมาคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธนั้นเป็นเรื่องราวของความเป็นเด็ก เรื่องราวของความเป็นเด็กนั้นคืออะไร การได้เจอเจอสิ่งแปลกใหม่ ซึ่งเป็นความแปลกใหม่ที่น่าสนใจ เวลาเด็กเจอเรื่องราวอะไรใหม่ๆเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องใหม่ที่ดีในชีวิตเสมอนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะได้เจอเรื่องใหม่ๆ ซึ่งเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่ทำให้เรามีความรู้สึกตื่นเต้น และอยากจะทำ อยากจะเจอ อยากจะมี อยากจะจัดการกับสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเนาะ ก็เต็มที่ครับ อย่าได้ เอ่อ อย่าไปคิดอะไรเยอะแยะ เพราะว่าวิถีแห่งความเป็นเด็กนั้น เขาไม่ค่อยจะต้องคิดเยอะกัน ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันพฤหัสกันดีกว่าเนาะ คนที่เกิดวันพฤหัสนั้นเป็นเรื่องราวของการรับผลกรรม แต่แน่นอนการรับผลกรรมเนี้ยไม่ได้แปลว่าการได้เจอเจอเรื่องร้ายๆ กรรมมีทั้งสิ่งดีและสิ่งเลว แต่ถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่มันค้างค้างอยู่ในใจในใจเรา ที่เรากลัวว่าสิ่งที่เราเคยทำนี้ซ้ำสิ่งนี้ไว้ มันจะเกิดขึ้นนั้น ก็ต้องบอกว่ายินดีด้วย เพราะมันจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องระวังเอาไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราวันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เอ้ย เราอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราได้รับสิ่งที่ไม่ดีในวันนี้เนี่ย ก็ เฮ้ย มันมาจากการที่เราทำอะไรเนาะ ลองนึกย้อนกลับไปดู เพื่อปรับปรุงตัว แต่ถ้าหากว่าวันนี้เราได้รับสิ่งดีๆ ก็ลองนึกดูว่า เอ๊ะ เราเคยทำอะไรไว้เนาะ มันก็นึกได้อย่างไม่ยาก นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็กรรมดีกรรมเลวเป็นเรื่องของใครของมัน แต่คนที่เกิดวันพฤหัสมันจะสนองในวันนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันศุกร์กันดีกว่า อุ๊ย คนที่เกิดวันศุกร์นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการเงินการใช้จ่าย แน่นอนว่าคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ก็เป็นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย แต่แน่นอนจ่ายไหวเปย์ไหวก็ตามสบายเรื่องของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะมีความสุขในวันนี้ แต่แน่นอนความสุขจากการซื้อของนั้นมันเป็นความสุขรูปแบบหนึ่ง ถ้าคุณจะมีความสุขในเรื่องนี้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปปรารถนาหรือรอเรื่องอื่นในวันนี้นั่นเอง อย่างเช่น วันนี้คุณจะมีความรักแบบคนเกิดวันอังคารหรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าไม่ เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆหรือเปล่า ก็ไม่แน่ไม่นอน แต่ถ้าหากว่าความสุขจากการได้เชยชมสิ่งของที่ตัวเองอยากได้ หรือเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรต่างๆที่เป็นทางวัตถุนั้น ก็จะเกิดขึ้นแน่นอนในวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้าอยู่แล้ว ก็สอดแสวงหาไปในทางนั้น มันจะชัดเจนที่สุดนั่นเองนะครับ และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์เนาะ คนที่เกิดวันเสาร์นั้น เรียกได้ว่าเมื่อวานนั้นเราเปิดได้ไพ่ที่ไม่ดีเท่าไหร่ วันนี้ก็อาจจะเปิดได้ไพ่ที่เรียกว่าไม่ดีเหมือนกัน แต่ความไม่ดีอันนั้นเนี่ย ความไม่ดีเนี่ยเป็นไพ่เดทที่แปลว่ามันถึงจุดเปลี่ยนแปลงแล้ว จุดสิ้นสุดของเรื่องราวนั้นแล้ว แต่แน่นอนจุดไคลแม็กซ์ของละครทุกเรื่องเนี่ย มันจะเป็นจุดที่ดึงอารมณ์เราไปสู่จุดสูงสุดได้ และพลิกให้เราไปเป็นคนอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ สิ่งที่จะเจอเจอในวันนี้นั้น เป็นเรื่องราวที่ทำให้เรานั้นเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาล เดินบนเส้นทางใหม่ได้แล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันตกผลึกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆ เรื่องร้ายๆนั้น มันจะถือว่าตัดจบภายในวันนี้ แล้วก็ไปเริ่มเป็นเรื่องราวใหม่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สามารถเตรียมตัวได้ก็คือไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย แต่ว่าเราเตรียมใจที่จะละทิ้งวิถีเดิมสิ่งเดิมให้พร้อม เท่านั้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนาะว่าวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้เราจะเจอเจอเรื่องราวแบบไหนกันบ้างนั่นเองนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ พร้อมทั้งก็พึงระลึกไว้ด้วยว่าเอ้ยเรื่องนี้มันเกิดกับเรานี้มันเป็นประมาณนี้หรือเปล่าถ้ามันเป็นประมาณนี้เราจะหลบเลี่ยงหลีกหนีสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าตักตวงสิ่งดีๆไว้อย่างเต็มที่พร้อมทั้งแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่คนอื่นด้วยได้ยังไงกันบ้างนะครับ สุดท้ายก็ฝากกด Like กด Share กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับถ้าหากคุณกด Subscribe แล้วก็เปิดการ Subscribe นั้นเป็น Public ไว้นะครับมันจะขึ้นชื่อไว้ให้ตลอดตลอดคลิปนะครับคน Subscribe คนล่าสุดนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็ ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ทีมงานตาณฑวะก็ขอสวัสดีครับ